เกิดเรื่องราวแปลก ๆ ที่สนามสแตมฟอร์ด บริดจ์ค่ะ เมื่อโรงแรมฮิลตันโฮเทลที่ร่วมเป็นพันธมิตรช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานำเตียงนอนและแบรนด์สินค้าในเครือ มาลงบนอัฒจันทร์ด้านฝั่งแมทธิว ฮาร์ดิ้งให้เป็นเหมือนห้องพักของโรงแรม และเพื่อในการโฆษณาสินค้าค่ะ เดิมบริเวณนั้นเป็นที่นั่งของเหล่าแฟนบอลรุ่นเก๋าจนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ โดยเฉพาะสาวกทีมเชลซีที่ไม่พอใจอย่างมากว่าท็อดด์ โบห์ลี่ไม่มีความใส่ใจและไม่เข้าใจในการทำทีมฟุตบอลเลย โดยอาจจะลืมความสำคัญของทีมในตอนนี้ เพราะแค่ผลงานที่ตกต่ำลงมาตั้งแต่เขาเข้ามาบริหารทีม และการตัดสินใจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อนักเตะเข้ามา และการปล่อยนักเตะตัวสำคัญหลายต่อหลายรายออกไปจากสิงโตน้ำเงินคราม ก็แย่พอแล้ว บางกระแสก็คิดว่าเหมือนเขาเข้ามาทำธุรกิจกับทีมที่เหล่าแฟนบอลรัก มากกว่าเข้ามาทำทีมให้ประสบความสำเร็จด้านฟุตบอล เขาควรโฟกัสไปที่ผลงานของทีม และนักเตะที่เจ็บไปหลายราย เขาควรเป็นผู้นำในการแบกทีมมากกว่านี้ และทำให้ทีมที่รักของแฟนบอลไม่อับอายไปมากกว่านี้ค่ะ